เฮ็ดหยังน้อนี่
ก้นมัน นี่เขี้ยมัน
มันหยัง
มันเสาว่าสั่นคือจักแมนโมแมนแต่ว่าเอามาปลูกหลายปีแล้วมันเริ่มนี่เขี้ยมันนี่ครับมันนี่ ขุดยากมันอยู่ขั้นหัว พุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะโอ้ยหาเลยสับแล้ว
มันเน่าแล้ว
มันมีหลายหัว ขุดยากมันอยู่ มันปลูกในละหามันโดนลงมามันเลยมาเกิด หาคุณมันกินแบบโบราณก่อน โอ้ยสับอีกแล้วหาเลยมันอยู่ลึก ไม่ได้ไปดองมันอยู่ลึก
ได้ไปเดี๋ยวดิ
เอา ใกล้แล้วกันเอาได้ถึงงานมาก่อน บ่งานบ่ได้ดอกมัน หัวมันหลายต้องงานก่อนจังน้ำเอา
เออคืออยู่ โอ้มันเน่าตัวนี่
มันเป็นหัวเก่ามัน
อ๋อพุ่นหมูหัวน้อยมันอยู่ใต้พุ่น
นี่เป็นสิเลยนี่ เออมันบ่เป็นหวีอยู่
โอ้ได้กินได้กินอยู่
หุ่น หุ่นบ่ได้หุ่นว่าหุ่น แต่ที่ปันนี้ก็เสียวฟังไว้ขึ้นมันก็สิเป็นหัวอีกพี่นา
โอ้เอาฝังไว้ขึ้นบ่
แม่นนี่หัวเก่ามันบ่ได้ขุดหลายปีแล้วบ่นี่
อ๋อมันเน่ามันเน่า
แม่นนี่หัวเก่ามันสิล่ะ
มันปีหนึ่งมันกระทายหัว
มัน ทิ่มหัวเฮ้ย
เฮ้ยงูงู
หาเลยบ่ได้แล้วนี่
งูพริก
งูพริก
โอ้
งูพริกพี่น้องจำเป็นต้องขา <laughs> โอ้ย นี่ละ มันเดี๋ยวมันแกนโพด ถ้ามันอยู่ให้อยู่หน้าเขามันสิหัวงามกว่านี้มันสิยาวไปเลยพี่ท่าพี่ล่ะคือหัวมัน อยู่แกนโพดบ่น่ะมันมุน
ขุดอีกขุดอีกขุดขุดขุดหมองที่เหลือเบิ่ง
นี่ไหม มันไม่ติดไม้เลยไปบ่ได้เนาะ
อืม
นี่หัวมันเลยมุนธรรมดาหัวมันสิยาว มันเขาไปใหม่พุ่น
บ่ได้บ่ได้
เห็นบ่ มุนแล้วพุ่น มันไปซอกหิน
ต้องเอาไปปลูกไว้หม่องใหม่
นั่น พุ่นว่าเขาไปเลือกพุ่น พุ่นพุ่นนั่นไม่พุ่นพุ่นอ่ะ นี่คือหาใหม่พุ่น เดี๋ยวเอาใจไปก่อน ที่ว่าแม่งเงาที่ว่าตะกอเปลี่ยนมันที่น้องเอ้ย
เออโอ้ย
ตะกอเปลี่ยนตะกอเปลี่ยนได้บ่นั่น
เอาจับเลยบ่
เออ
โอ้มัน
จับไรมัน
จับหางไว้เลยบ่
จับหางไว้นี่ถ้าจับมันงามมันเซ็ตเลย
สิจับหาง
จับหาง โอ้ยหุ่น หุ่นเลือกหุ่น โอ้ให้มันลม นี่แหละครับมันเชี่ยเดียวด้วยนี่หุ่นหลายเลยหุ่น นี่ธรรมดาที่เป็นหัวยาวๆลงไปเลยที่มันจะพอดินแกนห้างไม้ดินหินเลยเป็นจังซี่เลยมางาม มันจะเป็นคือมันยังก็มันเพิ่มบ่มันยังก็เม็ด มันยังก็บุญหัวยาว อาสันนี่แหละครับคลิปคุณมัน ได้ทุกคน พอกันไหมครับเดี๋ยวเจอกันเข้าดาวสองเกอร์ปาร์ตี้เข้าดาวเจอกันครับ มีเซอร์ไพรส์แน่นอน